ข้ามท้องฟ้าข้ามทะเลด้วยกัน จะไกลแค่ไหนเราจะไปเที่ยวกัน ลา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 จรีรัตน์ถนัดเที่ยว ข้ามท้องฟ้าข้ามทะเลด้วยกัน จะไกลแค่ไหนเราจะไปเที่ยวกัน ลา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 จรีรัตน์จรีรัตน์ถนัดเที่ยว
สัปดาห์ที่แล้วในรายการจรีรัตน์ถนัดเที่ยว ได้มีโอกาสท่องเที่ยวแบบฉบับใบตองในกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้เห็นวัฒนธรรมที่หลากหลายของชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย และสัปดาห์นี้มารับชมกันครับว่าในกรุงเทพมหานครยังมีสถานที่ใดหลบซ่อนอยู่ในตัวเมืองอีกบ้าง
ตอนนี้นะคะ ใบตองอยู่ที่ Tree House Hostel ค่ะ โอ้โห เสียงสูงจ้ะ <laughs> ที่ถนนสุขุมวิท ยี่สิบสาม ค่ะ จะบอกว่าตอนแรกเนี่ยที่มาโฮสเทลนี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าทันทีเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเช็คอินอ่ะโอเคไม่เป็นไร ยังเข้าเช็คอินไม่ได้ตอนนี้ งั้นหาอะไรเบาๆ รองท้องกันหน่อยดีกว่าค่ะ ก็เลยเดินเล่นที่ย่านสุขุมวิทนี้นะคะ ไปเจอกับร้าน About Eatery นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารอิตาเลียนที่หรูหรามากๆเลยนะคะ โดยพิเศษมีเชฟนะคะที่มาจากอิตาลีเลยเนี่ยมาปรุงอาหารให้ใบตองนะคะ นั่นก็คือเชฟกาเบเล่นั่นเอง สีสันแบบจัดจ้านมาก อันนี้ก็คือเป็นบีทรูทซาซ่านะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสีเนี่ยกับรสชาติอ่ะมันจะมีผลกัน เออ มันจะทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยมันโดดเด่นแล้วมันก็แบบอืม คือจานนี้รวบรวมไปด้วยตั้งแต่รสชาติแรกที่สัมผัสได้เนี่ยก็คือความสดของผลไม้ส้มก่อนเลย ส้มเสร็จตามมาด้วยกลิ่นของอัลมอนด์ตามมาติดๆด้วยกลิ่นของขมิ้นที่ยังแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยติดอยู่อยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ โอ๊ยรู้สึกแบบกินอันนี้แล้วสดชื่นมาก อีกหนึ่งจุดเด่นของร้าน About Eatery เนี่ยนะคะนั่นก็คืออาหารวัตถุดิบต่างๆที่เขาเอามาให้เราเนี่ยนะคะนั่นก็คือเป็นออร์แกนิกทั้งสิ้นรวมไปถึงไวน์ เครื่องดื่มล้วนแล้วแต่ออร์แกนิกนะคะใบตองขอแนะนำเลยสำหรับใครที่ชอบดื่มด่ำกับทั้งรสชาติของอาหารกับบรรยากาศที่เป็นแบบสไตล์อิตาเลียนแท้ๆที่มีความหรูหราให้บรรยากาศแบบคลาสสิกเนี่ยนะคะต้องไปร้านนี้เลยค่ะ About Eatery คืออันนี้นะคะที่เชฟกาบิเล่เนี่ยได้บอกมานั่นก็คือเป็นพาสต้าที่มาจากทางตอนใต้ของอิตาลีนั่นเองนะจ๊ะคือส่วนผสมเยอะมากก็ใส่นู่นนิดผสมนี่หน่อยรวมไปถึงเขาบอกว่ามันจะได้ texture แล้วก็ได้รสชาติของความสดใหม่ที่เชฟเขาได้นำเสนอมานะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปเมนูนั้นรอแป๊บรอพี่ก่อน แฟนตาซีมาก คือพอกินปลาหมึก ผสมกับซอสอันนี้ก็อีกรสชาติหนึ่งไปเลย จากตอนแรกที่มันแบบนุ่มละมุนลิ้นกำลังดีรสชาติหวานมัน พอมาเจอกับเป็นซอสขมิ้นอันเนี้ยโอ้โหเปลี่ยนเลยรสชาติแบบจัดจ้านขึ้นมาทันที โหจานนี้แบบกินสนุกเลยอะ หลังจากที่กินอิ่มนะคะใบตองก็กลับมาพักผ่อนที่โฮสเทลค่ะ จะบอกว่าโฮสเทลที่นี่นะคะที่ Tree House Hostel เนี่ยก็มีห้องหลากหลายรูปแบบให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นห้องรวม ห้องหญิงแยก หรือแม้แต่กระทั่งห้องเดี่ยวๆถ้าหากว่าใครอยากพักแบบ private เนี่ยก็มีให้เลือกนะคะ แล้วที่สำคัญจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนั่นก็คือ เห็นด้านหลังของใบตองไหมคะ นี่ก็คือยิมมวยที่ชื่อว่าสามหาวยิม หากว่าใครเนี่ยชื่นชอบ หรือว่าอยากลองสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยทดลองหรือว่าเล่นมวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็มีคุณครูที่มีการเชี่ยวชาญด้านการต่อยมวยเนี่ยมาสอนพวกเราอยู่ค่ะ นั่นแหละ หลังจากที่ใบตองเนี่ยพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วในตอนเช้าเติมพลังเรียบร้อย ก็พร้อมค่ะ ขึ้นมาวอร์มร่างกายแล้วก็รื้อฟื้นวิชาเก่าๆที่เคยเรียนไปโอ้โห กี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้อ่ะมาเรียนวิธีเรียนมวยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะแบบ ออกหมัดเออ ครูโต๊ดก็คือตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นครูสอนเหรอ
ครับ เป็นครูครับ เป็นครูใช่
อ๋องั้นแสดงว่าครูโต๊ดก็คือเป็นนักมวยอาชีพมาก่อนโอเคงั้นถามก่อนเป็นนักมวยอาชีพมากี่ปีคะ
ใช่ครับ เป็นนักอาชีพประมาณ สิบ ปีได้ครับ
สิบปี
ใช่ครับ
แล้วมาเป็นครูสอนนานหรือยัง
ประมาณ สี่ ปีครับ
รวมกันแล้วก็สิบสี่ปีอะไรประมาณนี้ป่ะว้าวแล้วคือตอนนี้ปัจจุบันครูโต๊ดก็คือเป็นครูมวยสอนอยู่ที่สามหาวยิม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่อยู่ที่ทีฮาวโฮเทล
ใช่ครับ
แล้วสอนก็คือน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปป่ะครูที่แบบ
คือส่วนมากจะเป็นพนักงานออฟฟิศแถวนี้ครับ
แล้วนักท่องเที่ยวล่ะที่เข้ามาแบบมีไหม
นักท่องเที่ยวก็มี มีบ้างครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เหลือก็จะเป็นคนไทย
อืม
ผู้ชายก็แบบแทบไม่มีเลย ส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงออฟฟิศ
โอ้ผู้หญิงเดี๋ยวนี้คือผู้หญิงแข็งแกร่งนะคะครู
ใช่ครับ ใช่ มีแต่ผู้หญิงครับ
<laughs> ต้องอยากให้ครูโต๊ดแบบว่าช่วยสอนตองหน่อยในเรื่องของการแบบ ต่อยมวยแบบสามารถขึ้นเวทีได้อะไรประมาณนี้แบบคือใช้ได้เลยจริงจังแบบรวบรัดอ่าเพราะว่าแบบคือมาเที่ยวไงคะครูแต่ว่าเราอยากได้ความรู้ด้วยอะไรเงี้ยคือแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเวลาน้อยแต่ว่าอยากได้ความรู้แบบแน่นๆเลย
อ๋อ ได้ครับ ได้ได้ครับ
แล้วก็มีพื้นฐานมาบ้างแล้วเล็กน้อยมากๆค่ะคือ
ไอ้ ไอ้ ดีมากครับ เออ ต่อย เออ หนึ่ง สอง ต่อย เออ ศอก เออ เข่า ตี ดีมากครับ เข่าซ้ายสองที ตี ตี ดีมากครับ กอดมือไว้ เออ ยับครับ เออ ต่อยไป
ไปค่ะ
นับ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม ดึงกลับมานับสี่
สาม สี่ เฮ้
ดีมาก ไปครับ
เฮ้
ไป ไป
เฮ้
ดีมาก ไป
เฮ้
ไป
เฮ้
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม สี่ ก้าวไปครับ
สี่ เฮ้
ไป
เฮ้
รอบ เฮ้ ดีมากครับ
เฮ้ เฮ้
ไป เอฟสองเอฟเขา
โอ้ยค่ะ
เขา เขาเขา
เขาเขา
ทำไม
ครูบอก ก่อนสอนมวยไปสอนสติก่อน
<laughs> ต่อยครับเออเตะครับ
เอ้ย เอ้
เออเตะมาต่อยครับเออฟันศอกเออเข่า
ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไอ้เข่ามา
เอ้
ไอ้ศอกเออดีมากครับกัดมือไว้
ย เอ้ย
กัดมือครับกัดมือไว้กัดมือไว้ครับไอ้
มันมัน
กัดมือไว้กัดมือไว้ครับต่อยเออ ต่อยเออบีบสะโพกบีบสะโพกมาครับเออเตะ เออ ไอ้เข่าซ้ายเข่าซ้ายไอ้เข่า
ครูครูหายใจก่อน
มวยครับกัดมวย
หลังๆครูเริ่มเอา เอาเบาะมาโดนแล้ว
กัด
เทคนิคเทคนิคครูในการแบบออกเข่ากอดคอตีเข่าอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ มันมีประมาณหลายประเภทครับก็คือเวลาเข่าเนี่ยเข่าแบบไม่จับก็คือเหมือนที่ผมสอนอันนี้คือเข่าแล้วก้าวแล้วตีอันนี้คือแบบหนึ่งคือแบบไม่ต้องจับนะครับคือแบบจับก็คือเหมือนถ้าจับไม่ถนัดเนี่ยเอามือขวาตรงนี้ครับมือซ้ายล็อกคอไว้แล้วก็ดึงตัวผมลงไปหาเข่า
โอเค โอเค อย่างงี้ อ๋ออย่างนี้เลย
เอ้ยนั่นแหละครับประมาณนะครับเอ้ยนะครับดึงคอลงมาแล้วก็มี
โอเค ดึงคอลงมาผลักลงมา
ใช่ครับแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือการล็อกคอสองข้างครับ
อ๋อล็อกสองข้างเลย
แล้วก็ดึงเออแล้วก็นี่ตีได้สองข้างนะครับอันนี้ตีได้สองข้างเอ้ย
อ๋อตีได้ดีด้วยดีด้วย
เอ้ยนั่นนะครับใช่ครับแต่ดึงตัวลงไปใช้ตัวเขาเข้ามา
โอเค โอเค
ตี
เออเออเออ
ตีดีมากเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างตี
เออเออเออ
ตี ตีดี
เออ
ครับเออตรงเออศอกเออเข่า
เออ เออ เออ
ตีดีมากเข่าซ้ายเข่าซ้าย
เออ
ตีเข่า
เออ
ตีเตะ
เออ
พักพักก่อนไหมครับพักพักก่อน
มีวืดด้วย ครูทำร้ายดิฉัน แน่นอนล่ะค่ะว่าพอใช้พลังงานไปเยอะใช่ไหมคะก็เกิดหิวอีกแล้วค่ะทีนี้ใบตองก็เลยตัดสินใจว่าอะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดินเล่นในย่านสุขุมวิทกันอีกสักหน่อยค่ะก็เลยทะลุไปจนถึงย่านนานาเลยไปที่ร้านนี้ค่ะ chan&yupa tearoom ค่ะต้องบอกว่าประทับใจมากตั้งแต่เดินเข้าไปที่ร้านเลยซึ่งเป็นบ้านทรงตั้งแต่แบบว่าสมัยก่อนแล้วก็ตกแต่งแบบใหม่แบบคลาสสิกทาสีขาวนวลเข้าไปเนี่ยนะคะก็เหมือนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ดีอังกฤษที่มาจิบชายามบ่ายกันเลยทีเดียวค่ะ และเมนูที่ใบตองสั่งไปเนี่ยนะคะก็มีตั้งแต่คาวแล้วก็หวานก็เสิร์ฟตาม main course เลยค่ะมีขนมปังมาก่อนตามด้วยซุปตามด้วยสปาเกตตี้จากนั้นก็จบด้วยเซต tea afternoon นะคะซึ่งเป็นมีทั้งแบบเซตขนมมาเป็นชั้นขนาดนี้เลยอ่ะแล้วก็เป็นชาร้อนที่เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านนี้ค่ะ เนื่องจากว่าขนมปังเนี่ยมีความนุ่มหวานก็เข้ากันได้ดีกับตัวครีมซุปแบบนี้มากๆเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแบบนี้เลยแล้วกัน กับเมนูต่อไป อันนี้ก็คือ Angel Hair Pesto กับแซลมอนนั่นเอง ดู ดูความน่ารับประทานนี้ที่อยู่ตรงหน้า อีกหนึ่งเมนู Lamb Pork เนื้อแกะ ไม่มีกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์เลยก็คือไม่สาบสัตว์เลยนะคะ แล้วได้กลิ่นสมุนไพรเครื่องเทศนี่แบบ หอมมาก บวกกับ brown sauce อันนี้ที่เขาใส่เม็ดพริกไทยแบบมาเป็นลูกๆแบบนี้ ก็เลยทำให้ได้รสชาติเผ็ดผสมกับซอสที่มันแบบเค็มๆหวานๆเข้ากันได้ดีกับเนื้อที่มันไม่ได้เหนียวจนเกินไป มาถึง tea room ทั้งที ก็ไม่ควรพลาดที่จะต้องทานชาใช่ไหม แล้วที่นี่นะคะเขาก็มีเป็นเซตเลยนะ ก็คือ Afternoon Tea Set ซึ่งชานี้ที่ใบตองได้มาเนี่ยนะคะ คือเป็น signature ของร้านที่ชื่อว่าชายุพา เขาจะมีสองตัวด้วยกันนะ นั่นก็คือชาฉัน แล้วก็ชายุพา เขาก็จะให้มาเป็นเซตแบบนี้นะ ก็จะมีอุปกรณ์นั่นก็คือมีเป็นชาใส่เข้าไปในกา แล้วมีนาฬิกาทรายตัวนี้นะคะ ตอนที่เราเทชาลงไปแล้วแล้วก็ปิดฝาเนี่ย ก็รอ ให้นาฬิกาทรายหมดลงไปจนถึงเม็ดสุดท้าย แค่นี้ก็เอาที่กรองของเราเนี่ยแหละค่ะ มาปุ๊บ กรองชาทานได้เลย ง่ายๆแค่นี้เอง โอ้โอเค ขอบคุณค่ะ และนี่แหละที่ใบตองบอกว่านี่ก็คือ afternoon tea set แล้วใบตองนะคะก็กลับมาที่ Tree House Gym เพราะว่าได้นัดกับเพื่อนใหม่เอาไว้นะคะ ที่เราเนี่ยได้แชร์ห้องนอนด้วยกันเนี่ยก็คือเพื่อนสาวชาวอินเดีย ซึ่งชื่อว่าแอฟฟี่แอฟฟี่เนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ เพราะว่าใบตองแค่ถามว่า เอ้ย you อยากจะมาลองลงนวมต่อยมวยกันไหมแอฟฟี่บอกโหเราไม่เคยเล่นเลยนะใบตองก็เลยบอกไม่เป็นไร เพราะว่าใบตองเนี่ยก็เพิ่งฝึกซ้อมไปเหมือนกัน เรามาเป็นมือใหม่ด้วยกัน
มีสมาธิหน่อยดิ เอาวุธหน่อย
โห จะบอกว่าตอนที่ลงนวมกับแอฟฟี่เนี่ยนะ โอ้โห ขำกันสุดๆ ใครจะไปกล้าทำลายหน้าสวยๆของแอฟฟี่ได้ลงล่ะถูกแม่ ทีนี้นะ แทนที่ว่าเราจะได้ลงลงนวมต่อยกันแบบจริงจัง ก็กลับกลายเป็นว่าแค่โดนตัวกันก็ขำกันจนแบบหยุดไม่อยู่นะคะ จนครูเนี่ยเดินออกมาแล้วก็แบบ เดี๋ยวครูจะเป็นคู่ซ้อมให้กับใบตองเองเลยทีเดียว ดีนะ ครูบอกว่าจะมาเป็นแค่คู่ซ้อม ถ้าหากว่าครูบอกว่าเป็นคู่ชกด้วยเนี่ย แค่ครูสะกิดอะตองก็ตายแล้วอะ เอ่อเมื่อกี้เนี่ยต้องเชิญเพื่อนลง เพราะว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะเล่นซะเยอะขำไม่หยุดเลยหยุดขำไม่ได้เลย เพราะว่าแบบคือด้วยความที่น่าจะเป็นผู้หญิงเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่อยากทำอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างกลัวกันไปกันมาก็เลย ครูก็เลยเดินขึ้นมาบนสังเวียนแล้วก็บอกว่ามา ต่อยกับครูเอง นักชกมืออาชีพสิบสองปีมาดู เอ๊ะนักชกสิบสองนาทีเอ้าครูไป
อ่าไป
เดี๋ยวมากเดี๋ยวมาก
ตั้งเข้ามุมเลยตั้งเข้ามุมนะเข้ามุมแล้วเร็ว มาแล้วอย่าให้ออกโอ้ยออกเยอะๆดิตอง ออกเลยเออ
ได้สิบแต้มให้บ้านกิฟฟินดอร์
ไปไว้ขยันเย็บดิขยันเย็บดิ เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
โหจะบอกว่าลงนวมกันไปเนี่ยใบตองเนี่ยน่วมเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก็สนุกนะมันแบบ ได้ออกกำลังกายได้เอ็กซ์ไซส์อันนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบของสปอร์ตและกีฬานะคะทำให้อยู่กับที่ไม่ต้องไปไหนไกลก็สามารถสนุกได้ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยได้ออกกำลังกายอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เลยชวนแอฟฟี่ค่ะว่าอ้าวแอฟฟี่หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาสถานที่เดินเล่นกันดีกว่าเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่แอฟฟี่นะคะเดินทางมาท่องเที่ยวที่กรุงเทพมหานครเนี่ยด้วยตัวเอง
No, not at all.
Yeah, are you tired today?
Not at all.
Like a boxing or something?
Um, no, you know what? I used to play rugby. I still play rugby.
Oh, yeah.
So I'm very used to,
Use the body every day, right?
yeah, yeah, yeah.
What kind of your full job like uh, before?
I was an air hostess with Emirates.
Really?
<laughs> Yes.
Oh my God, you air hostess.
Yes.
Hi.
<laughs>
Put on that, please. Seatbelt, please.
Yes, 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 yes.
<laughs> หลังจากที่ได้พูดคุยกันไปกันมาเนี่ย ปรากฏว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างคล้ายกันกับใบตองมากๆเลยนั่นก็คือชอบเดินทางท่องเที่ยว ชอบออกกำลัง แล้วแถมชอบที่จะไปด้วยตัวเองคนเดียวอีกนะคะ ใบตองก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะพาไปพบปะกับแสงสีเสียงยามค่ำคืนของกรุงเทพสักหน่อยค่ะ แต่ว่าแอฟฟี่นะคะ บอกว่าแอฟฟี่อ่ะค่อนข้างหิวค่ะ หิวซะมากกว่า และแถมแอฟฟี่เนี่ยยังเป็นเวจจี้ด้วยเนี่ยก็คือเป็นมังสวิรัตินะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวใบตองเนี่ยพาไปหาอาหารอร่อยๆกินกันค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ จากตรงนี้ไม่ไกล ชื่อร้านว่า may veggie Home ค่ะ Okay, Effie, you have a plan to go any place in Thailand because you come to Thailand alone. You should have plan, right?
No. <laughs>
Really?
No. That was actually my goal.
Yeah.
Uh, to just like clear my space and let whatever happen, happen.
Okay, I challenge you. Go to the bar if you have time.
Yes. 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 You have to tell me.
Deal.
Yes.
Do you have the deal?
Deal. <laughs> Deal.
Deal. นี่เป็นการพักโฮสเทลอีกครั้งหนึ่งของใบตอง ซึ่งต้องบอกว่าประทับใจจังเลย ชอบมากเลยอ่ะ เหมือนกับว่าในการพักโฮสเทลแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ เหมือนเราซื้อหวยอ่ะ แต่ว่านี่แหละค่ะ มันก็คือรสชาติของการเดินทางที่มันจะพบเจอกับความหลากหลายอยู่เสมอ แค่อย่าเพิ่งไปตัดสินมันค่ะว่า เฮ้ย ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาอย่างนี้ อย่าเพิ่งปฏิเสธ แค่ลองดูก่อน รับรองว่ามันจะดีแน่นอน ตองเนี่ย confirm อย่างนี้เสมอ เพราะว่าผลตอบรับที่ใบตองได้มาจากการลงมือทำและพิสูจน์เองแล้วเนี่ย มันได้ผลและคุ้มค่าจริงๆนะคะ แถมเรายังได้เพื่อนที่ตรงสไตล์เดียวกัน มีไลฟ์สไตล์เหมือนกัน แล้วก็ชื่นชอบอะไรเหมือนกันอีกด้วย ตองว่าอันนี้เนี่ยแหละ ตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่าสุดๆเลยล่ะค่ะ
หลายครั้งที่การท่องเที่ยวมักสร้างเรื่องราวประหลาดใจ เรื่องราวที่ไม่คาดฝัน ซึ่งทำให้จดจำการท่องเที่ยวในครั้งนั้นได้พิเศษยิ่งขึ้นกว่าเดิม พบกันใหม่สัปดาห์หน้าในจรีรัตน์ถนัดเที่ยวครับ
ทำไมเราต้องเดินตามทางเหมือนกับใคร ทำไมเราต้องเป็นแบบเขาวาดเอาไว้ ทางทางที่โลกนี้กว้างใหญ่ มีหลายทางให้เราค้นหา ไม่ต้องเดินทางเหมือนคอยดินฟ้า ไม่ต้องเดินตามเหมือนคนรอบข้าง แค่ออกไปทำตามหัวใจ ออกไปและใช้ชีวิตที่มีชีวิต